ต่อข้อที่ 9 นะจ๊ะ ข้อที่ 9 หน้า 26 ในชีตของเรานะ การเคลื่อนที่แนวราบ ข้อ 9 หน้า 26 ข้อ 9 เขาบอกว่า ถ้าขับรถด้วยความเร็วต้น คือข้อนี้มันมี 2 สถานการณ์ คือเขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ยเขาเริ่มต้นขับรถด้วยความเร็วต้น ความเร็วต้นคือตัวแปร u ถูกไหม ความเร็วต้นเป็น v 0เราก็ไม่ต้องงงถ้าเขาให้เป็นตัวแปรเราก็ใส่เป็นตัวแปรไว้ช่างมัน ความเร็วต้นเป็น v 0ขับไป เสร็จแล้วเขาก็เบรกจน เบรกได้ระยะเบรกระยะเบรกก็คือระยะ s ถูกไหม เป็น x 0ก็ไม่ต้องสนใจช่างมันติดเป็นตัวแปรไว้ การที่มันเบรกแสดงว่าเรารู้แล้วว่าความเร็วสุดท้ายหรือความเร็วปลายเนี่ย มันก็ต้องมีค่าเป็น 0เขาถามว่าถ้าเกิดว่าเขาขับรถ ตอนนี้เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งนะ เขาขับรถด้วยความเร็วต้นเนี่ย เป็น2เท่า จากของเดิมของเดิมเป็น v 0 2เท่าจากของเดิมก็ต้องเป็น 2 v 0นะ ขับมาเรื่อยๆอยากทราบว่าถ้าความเร็วเป็น2เท่า ระยะเบรกตรงนี้ลูก จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ครูก็กำหนดให้เป็น s 2เลยละกันอันนี้เป็น u 2คือสถานการณ์ตอนที่2ส่วนตรงนี้เป็นสถานการณ์ตอนที่1ก็เป็น u 1 s 1 v 1ทีนี้ถามว่าสถานการณ์ที่2จะสร้างระยะเบรกได้แสดงว่ารถเนี่ยมันต้องเบรกจนหยุดละแสดงว่าเรารู้ v 2ก็เท่ากับ0เหมือนกัน โอเคไหม อ่ะทีนี้มาทำทีละตอน หาค่าทีละอัน เริ่มจากคิดตอนแรกก่อน อันนี้คือตอนที่1นะลูก ตอนที่1หนูทราบค่าอะไรบ้างอ๋อลืมไปโจทย์บอกว่ามันเบรกด้วยความหน่วงเท่ากัน แสดงว่า a 1กับ a 2เป็นไงลูกเท่ากันเพราะฉะนั้นตอนนี้ในสถานการณ์ตอนที่1เนี่ยเรารู้ u ถูกไหมรู้ u รู้ s รู้ v เราอยากหา a ได้ไหมหา a 1ออกมา ถ้าเราจะหา a 1ออกมาได้เราก็เอา a 1ตัวนี้ไปแทนในตอนที่2สถานการณ์ตอนที่2เพราะตอนที่2เขาบอกว่า a กับ a 2กับ a 1มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นจากตอนที่1ครูรู้ u รู้ s รู้ v ครูจะหา a เพราะฉะนั้นครูก็จะไม่ สนใจตัวแปรอะไร T มันหายไปไม่สนใจ t สมการที่5เราถูกไหมลูก v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as v กำลังสองความเร็วปลายเป็น0 u ความเร็วต้นอ่ะ v 1 u 1ด้วยลืมใส่ห้อยไว้ u 1กำลังสอง u 1คือ v 0เพราะฉะนั้นมันก็คือ v 0กำลังสอง บวก2 a 1ซึ่งเราไม่ทราบค่า s 1โจทย์ให้มาคือ x 0ใช่ไหมลูกคือตอนนี้สิ่งที่โจทย์กำลัง ตอนที่เนี้ยสิ่งที่เรากำลังหาคือ a 1อ่ะใส่ตัวแดงไว้จะได้ไม่งงไม่งั้นมันจะดูเป็นตัวแปรอะไรซะทั้งหมดแล้วมันจะงง หา a 1เพราะฉะนั้นเราจัดการย้ายข้างสมการลูกย้าย v 0กำลังสองเนี่ยมาข้างนี้ ก็จะเป็นลบ v 0กำลังสอง เท่ากับ2 a 1คูณ x 0จะหา a 1ใช่ไหมครูพลิกสมการกลับนะ เอา a 1มาข้างนี้จะหา a 1แสดงว่า2กับ x 0เนี่ยที่มันคูณ a 1อยู่ก็ต้องย้ายมา หาร นะ ได้ a 1ออกมาละได้ a 1ออกมาคือลบ v 0กำลังสองส่วน 2 x 0เราก็จะเก็บตรงนี้ไว้ เก็บ a 1ตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเอา a 1ไปแทนในสถานการณ์ที่2สถานการณ์ที่2เรารู้อะไร ตอนที่2นะลูก ตอนที่2เรารู้ u 2รู้ v 2และรู้ a 2ซึ่ง a 2เรารู้ได้จากตอนที่1นี่เราหา a 2มา a 1 a 2เท่ากัน โจทย์ถามหา s 2แสดงว่ามันไม่สนใจ t เหมือนเดิมไม่สน t ก็สมการเดิม v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก2 a s v เป็น0ความเร็วต้นเป็น2เท่าของ v 2เพราะฉะนั้นหนูแทนค่าเป็น2 v 0ลงไปในตำแหน่ง u 2ซึ่ง u 2มันถูกยกกำลังสองอยู่ หนูก็จะต้องยกกำลังสองทั้งหมดให้มันด้วย บวก2 a 2ได้เท่าไหร่ลูกติดลบ v 0กำลังสองส่วน2 x 0คูณ s 2อ่ะ ครูจะใช้ตัวแปร ที่เราจะหาเป็นสีแดงเราต้องการหา s 2ตัดเลย2ตัด2เห็นไหม บวกเจอลบเป็นอะไร เป็นลบถูกไหมลบ v 0กำลังสองส่วน x 0คูณ s 2ครูย้ายมาข้างนี้เลย ย้ายมาทั้งก้อนมันก็จะกลายเป็นบวก v 0กำลังสองส่วน x 0คูณ s 2เท่ากับ2กำลังสองก็4 v 0กำลังสองจะหา s 2ตัวเดียว ย้ายข้างเลย x 0ขึ้นไป เป็นคูณ v 0กำลังสองย้ายลงมาหาร v 0กำลังสองตัด v 0กำลังสองเพราะฉะนั้น s 2จะตอบ4เท่าของ x 0ข้อที่9